สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักตำนานพระอินทร์กันค่ะ เมื่อเรากล่าวถึงพระอินทร์ก็จะเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่เราชาวไทย แต่จริงๆแล้ว พระอินทร์ท่านมีหลายพระนามด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ท้าวมัคควาน หมายถึงผู้ที่เกิดเดือนสาม เดือนสามในจันทรคติก็คือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ทางจันทรคติจะเรียกเดือนหนึ่งว่าเดือนอ้าย ประมาณเดือนธันวาคม เดือนสองคือเดือนยี่ ประมาณเดือนมกราคม และเดือนสามก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ จะออกเสียงว่า มัคคะหรือมาคะ ที่คนไทยเรารู้จักกันว่าวันมาฆบูชา ก็คือวันเพ็ญเดือนสามนั่นเองค่ะ นอกจากพระนามว่าท้าวมัคควานแล้ว พระอินทร์ท่านยังมีพระนามอีกมากมายนะคะ ก็อย่างเช่น ท้าวปุรินทะ หมายถึงผู้เป็นใหญ่แห่งเมือง ท้าวสักกะ หรือท้าวสักกะเทวราช หมายถึงผู้ให้ทานด้วยความเคารพ ท้าววาสะ หรือท้าววาสบ หมายถึงผู้ให้ที่พักแก่คนทั้งปวง ท้าวสหัสนัย ท้าวสหัสเนตร ท้าวพันตา หมายถึงผู้ที่มีดวงตาหนึ่งพันดวงค่ะ พระอินทร์หมายถึงผู้เป็นใหญ่เหนือเทวดาทั้งปวง นอกจากนี้พระองค์ท่านยังมีพระนามอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่น ท้าวอมรินทร์ ท้าวอมรินทาธิราช ท้าวทัตตรส ท้าวอมเรน ท้าวอมรอินทร์ พระวัชรปาณี พระมัคควาน เป็นต้นนะคะ พระอินทร์ท่านยังเป็นหนึ่งในโลกบาลทั้งสี่ ประจำอยู่ทิศตะวันออก หรือทิศบุรพาค่ะ ที่เรารู้จักกันในนาม ท่านท้าวทัตตรสนั่นเองค่ะ พระองค์ท่านมีกายสีเขียว เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเหล่าเทพเทวดาและคนธรรพ์เป็นบริวาร คนธรรพ์นี้เป็นเทวดาที่มีความถนัดและความสามารถในด้านการเล่นดนตรี ร้องรำทำเพลง ระบำรำฟ้อน รวมถึงศิลปะการแสดงต่างๆค่ะ คราใดก็ตามที่สวรรค์มีการชุมนุมสังสรรค์รื่นเริง เหล่าคนธรรพ์นี้ก็จะทำหน้าที่ ขับกล่อมเพลง บรรเลงดนตรี ร่ายรำ และการแสดงศิลปะต่างๆ ตามความถนัดของตน เพื่อให้เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่มาร่วมชุมนุมสังสรรค์ มีความสำเริงสำราญเบิกบานใจค่ะ คราวนี้เรามาฟังความเชื่อตามคติของชาวฮินดูกันค่ะ ตามคัมภีร์ฤคเวทในยุคแรกของฮินดูกล่าวไว้ว่า พระอินทร์เป็นประมุขแห่งทวยเทพ เป็นเจ้าแห่งสภาพภูมิอากาศ เป็นเจ้าแห่งฝน เป็นเจ้าแห่งศึกสงคราม เป็นเจ้าแห่งการต่อสู้ และเป็นเจ้าแห่งผู้สร้างคุณงามความดีค่ะ พระอินทร์ท่านมีอุปนิสัยชอบช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในระยะแรกมักจะเรียกพระอินทร์ท่านว่าท้าวสักกะ ซึ่งแปลว่าผู้องอาจกล้าหาญเป็นเลิศค่ะ ในระยะแรกนั้นมีเทวดาทั้งสิ้นในการปกครองของพระอินทร์ สามสิบสาม พระองค์ คือคณะเทพอาทิตย์ สิบสอง พระองค์ คณะเทพวสุ แปด พระองค์ คณะเทพพรุทธะ สิบเอ็ด พระองค์ คณะเทพอัศวิน สอง พระองค์ รวมเป็น สามสิบสาม พระองค์ และเมื่อรวมพระอินทร์ด้วยจะเป็น สามสิบสี่ พระองค์ด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ยังได้บันทึก เมื่อครั้งพระอินทร์ท่านปราบวฤกตาสูรไว้ว่า วฤกตาสูรมีกายเป็นงูใหญ่หรือพญานาคใหญ่ค่ะ ซึ่งอยู่ในวัยคึกคะนอง ได้ขึ้นไปเล่นน้ำบนสวรรค์ ด้วยกายที่ใหญ่มหึมาของวฤกตาสูรนั้นจึงปิดปากถ้ำสนิท ทำให้น้ำจากถ้ำบนสวรรค์ไม่สามารถตกลงมาเป็นฝนบนโลกมนุษย์ได้ พระพิรุณได้ไปเจรจาความกับวฤกตาสูรแล้วไม่เป็นผล พระพิรุณจึงไปกราบบังคมทูลพระอินทร์ให้ไปปราบวฤกตาสูรนะคะ พระอินทร์ท่านก็ทรงช้างเอราวัณแล้วใช้กระบองวัชระหรือกระบองสายฟ้านั่นเอง ฟาดลงไปยังถ้ำปราบวฤกตาสูรสำเร็จ เปิดทางน้ำจากภูเขาทำให้น้ำไหลบ่าทะลักตกลงมายังโลกมนุษย์กลายเป็นมหาสมุทรใหญ่ค่ะ คราวนี้เรามาฟังความเชื่อของพราหมณ์กันนะคะ ศาสนาพราหมณ์เชื่อว่าพระอินทร์เป็นเทวดาองค์สำคัญยิ่ง และเป็นเทพยดาองค์แรกที่อุบัติขึ้นบนสวรรค์ พระอินทร์ท่านทรงเป็นประมุขและประธานสภาแห่งทวยเทพทั้งปวง มีอำนาจในการปกครอง ควบคุม ทำรงรักษา และดูแลสวรรค์ รวมถึงโลกมนุษย์ค่ะ ต่อมาในสมัยปุราณะ พระอินทร์ท่านถูกลดบทบาทลงมา ในบันทึกของศาสนาพราหมณ์เขียนว่า พระองค์ท่านเริ่มมีภรรยามากขึ้น ท่านจึงเป็นเทวดาชั้นรอง และมีหน้าที่รองจากพระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหม ดังนั้นอำนาจหน้าที่บางอย่างของพระอินทร์ก็ได้โอนไปให้พระศิวะเป็นประมุข และเป็นประธานสภาแห่งทวยเทพแทน ส่วนอำนาจหน้าที่ในการอภิบาลมนุษย์โลก ก็โอนไปให้พระนารายณ์ทำหน้าที่นี้ จากนั้นพลังอำนาจของพระอินทร์ก็ลดลง เป็นรองพระศิวะ พระวิษณุ และเป็นรองพระพรหมค่ะ แต่นี่เป็นเพียงความเชื่อของทางศาสนาพราหมณ์เท่านั้นนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ ให้เราพิจารณาตามความจริงว่า พระอินทร์หรือท่านท้าวสักกะเทวราชนั้น พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และมีความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก พระอินทร์ท่านได้ประกาศตัวเป็นพุทธมามกะ ปกป้องคุ้มครองอภิบาลพระพุทธศาสนายิ่งชีพ ด้วยเหตุนี้จึงมีการเขียนคติความเชื่อขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เชื่อว่าพระอินทร์เป็นรองพระศิวะ พระวิษณุและพระพรหม เอาละค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ